สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับผมเซลต๊อปมีส่งมอบรถหนึ่งท่านนะครับ มาจากที่ไหนซื้อรถรุ่นอะไรไปชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับคุณลุง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรออกรถรุ่นอะไรไปครับ
ครับผมสุเทพชิมพีครับ
อ่าซื้อในนามคุณ
ซื้อในนามของคุณ
ปราณี
คุณปราณีครับ
อ่าออกรถรุ่นอะไรครับวันนี้
เอารถเอ่อสปาร์คสามพันครับ
อ่าสีเทา
สีเทาครับ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมครับ บอกท่านผู้ชมหน่อย
ครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับร้านนี้ครับ
อ่ามีการปรับดาวไหมครับ
บริ มีการปรับปรุงปรับดาวให้แบบรถให้แบบจนถูกใจลูกค้าครับ
อ่าถูกใจลูกค้านะโอเค
ครับร้านนี้เยี่ยมครับร้านนี้เยี่ยม
อ่า บริการเยี่ยมนะครับผมฟังจากปากลูกค้าเลย
ครับผม
แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อรถหน่อยครับว่าให้มาซื้อกับเซลล์ชื่ออะไรแล้วก็จังหวัดอะไรครับ
ชื่ออะไรไม่รู้
<laughs> เซลล์ชื่อท็อป
ตอบตอบ
อ่า
ครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากซื้อรถก็มาที่ศูนย์นี้นะครับเซลล์ท็อปครับบริการดีมากครับอยุธยาครับบริการดีมาก
อยุธยา โอเคครับ
ใครมาแล้วติดใจครับ
โอเคครับผม อันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับผม อ่า ไปดูมากี่ที่แล้วครับผม
ดูมาประมาณสามสี่ที่แล้วครับ
อ่าไป
แต่ว่าก็ยังไม่ดึงดูดลูกค้าเท่าที่นี่ครับผม
อ่า ไปดูมาสามสี่ที่นะครับผม
เขา
แต่สุดท้ายต้องมาจบที่นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวส่งมอบรถต่อนะครับ สวัสดีครับ